ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وقد قال الله تعالى في كتاب كريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. พี่น้องผู้ที่อีหม่านศรัทธาทุกท่านครับ ผมขอวซียะห์ขอกำชับตัวของกระผมเอง แล้วก็พี่น้องทั้งหลาย พึงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเพราะเราอยู่ในฐานะที่เป็นบ่าวของพระองค์ หน้าที่ของเราอย่างยิ่งในการ ยำเกรงตักวาต่อพระองค์ให้ได้มากที่สุด หน้าที่ของเราก็คือ หมั่นเพียรปฏิบัติอิบาดะห์ให้ได้มากที่สุด ตลอดระยะเวลาที่เรามีลมหายใจมีชีวิตอยู่บนหน้าโลกดุนยานี้ ฉะนั้น ในการใช้ชีวิตอยู่บนหน้าโลกดุนยานี้ เราใช้ชีวิตอยู่อย่างแบบพอเพียง อยู่แบบอย่างสมถะให้กับตัวของเราเอง เพราะอิสลามได้ กำชับแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนในการ ใช้ชีวิตของเราบนหน้าโลกดุนยานี้ด้วยกับความพอเพียงของเราเอง ฉะนั้น ในการ อิบาดะห์ก็ดี หรือในการทำความดีอื่นๆอีกมากมายที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กำชับไว้ให้กับพวกเรา ฉะนั้น ในโลกใบนี้มันเป็นเพียง ความเป็นอยู่ชั่วคราวเท่านั้นเอง แต่ส่วนอาคิเราะห์แล้วเป็น โลกที่ถาวรและจีรังยั่งยืน กว่าโลกดุนยา เพราะฉะนั้น พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ได้กล่าวไว้ ในพระมหาคัมภีร์กุรอานบอกว่า อิอ์ละมู อินนามัดดุนยาอินนามัลฮายาตัดดุนยา ละอิบุนวะละฮวุนวะซีนะตุนวะตะฟาคุรุนบัยนะกุม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพวกท่านทั้งหลาย พึงทราบเถิดพึงรู้ไว้เถิดว่า แท้จริงชีวิตบนโลกใบนี้หรือในโลกดุนยานี้ มันเป็นเพียง ละอิบุนเป็นการละเล่น เป็นการสนุกสนาน วะละฮวุนวะซีนะตุน และเป็นความ ประดับประดา ความโอ้อวดซึ่งกันและกัน วัตฟาคุรุมบัยนะกุม นี่คือ โลกที่เราอาศัยอยู่และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ามันเป็นเพียงการ ละเล่นความสนุกสนานชั่วคู่ชั่วยามเท่านั้นเอง ฉะนั้นในบางครั้งเรามีความสุข กับโลกใบนี้ เรามีความสำราญความร่าเริง หรือความสนุกสนานดีใจ กับตัวของเราเอง อีกหลายๆอย่างที่ พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังบอกว่า ถ้าหากว่าวันนี้เราหลงระเริงอยู่กับดุนยานี้ด้วยกับความสนุกสนานด้วยกับความ รื่นเริงความโอ้อวดซึ่งกันและกัน มันเป็นความ แข่งขันกันชั่วคู่ชั่วยามเท่านั้นเองในหมู่ของพวกท่าน วะตะกาซุรุมมินัลอัมวาลิเอาวัลเอาลาด แล้วก็มีการ แข่งขันกันในเรื่องของทรัพย์สมบัติและก็ลูกหลาน นี่คือความเป็นจริงที่ ในการดำรงชีวิตอยู่ของเราเราก็ต้อง ดิ้นรนขนขวายเป็นตามปกติธรรมดาของความเป็นมนุษย์ แต่ในอีกบางส่วนหนึ่ง มีการ แข่งขันกันในเรื่องของ วัตถุต่างๆในเรื่องของลูกหลานในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง แต่เราไม่ได้แข่งขันกันในเรื่องของการทำอิบาดะห์ เราไม่ได้แข่งขันกันในเรื่องของการทำความดีอื่นๆอีกมากมาย แต่เรา ใช้ชีวิตอยู่บนหน้าโลกดุนยานี้ด้วยกับการ แข่งขันกันในเรื่องของวัตถุบนหน้าโลกดุนยานี้ กะมาซะลิฆอยซิอะญะบัลกุฟฟาร นะบาตุฮุซุมมะยะฮียุ ฟะตะราฮุ มุสฟัรรอ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง เปรียบเทียบ กะมาซะลิเปรียบอุปมาดังเช่น น้ำฝนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาให้กับพืชพันธุ์ธัญญาหารให้มันงอกเงย มีความเขียวเชื้ออุ่มเขียวขจีบน โลกดุนยานี้ ซุมมะยะฮียุนฟะตะราฮุมุสฟัรรอและภายหลังจากนั้นมันก็จะ แห้งเหี่ยวแล้วก็ตาย เป็นประดุจดังสีเหลืองที่มันเหี่ยวเฉาแล้วจนสุดท้ายก็แห้งตาย ซุมมะยะกูนูฮุตอมา และหลังจากนั้น มันก็กลายเป็น เศษชิ้นแห้งในส่วนของ ความแห้งแล้ง และความร่วงโรยของพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ขาดน้ำ วะฟิลอาคิเราะติอาซาบุนชะดีดุนวะมัฆฟิเราะตุนมินัลลอฮ์ และในอาคิเราะห์นั้น มีการ ลงโทษอย่างรุนแรง อย่างเจ็บแสบในวันนั้นวะมัฆฟิเราะห์และก็มีการ ให้อภัยโทษ มินัลลอฮ์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนี้คือสิ่งที่อัลลอฮ์กำลังบอกว่าดุนยานั้นคือความเขียวขจี ประหนึ่งดัง น้ำฝนที่มันหล่นลงมาที่อัลลอฮ์ประทานลงมาให้กับ สิงสาราสัตว์ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์พืชพันธุ์ธัญญาหารที่ได้รับความ ชุ่มชื้นได้รับความอุดมสมบูรณ์ เมื่อมันมีความ ได้รับน้ำฝนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกอย่างได้รับความชุ่มชื้น มนุษย์เองก็ได้รับความชุ่มชื้นได้รับความ เย็นสบายกับน้ำฝนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาหลังจากนั้นแล้วมันก็ เหือดแห้ง ในฤดูที่มีฤดูแล้งที่ขาดที่ฝนขาดช่วงไป นี่คือ อัลลอฮ์กำลังบอกกำลังเปรียบเปรย ว่าในดุนยานั้นน่ะ จะได้รับการลงโทษ ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตอยู่บนหน้าโลกดุนยานี้อย่างสุข สนุกสนานรื่นเริงจนกระทั่งลืมอาคิเราะห์ แต่เวลากลับไปหาอัลลอฮ์ในวันอาคิเราะห์แล้ว ดีดุน ได้รับการลงโทษอย่างรุนแรงเพราะอันเนื่องมาจากว่าเรา ขนขวายกันในเรื่องของวัตถุเราแข่งขันกันในเรื่องของ สิ่งอำนวยความสะดวกบนหน้าโลกดุนยาแต่เราลืมไปว่าเราคือบ่าวของพระองค์ มีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติอามันอิบาดะห์ ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นหน้าที่ของเราที่เรา จะต้อง สำนึกอยู่เสมอเราเตือนตัวของเราอยู่เสมอว่า เราคือบ่าวเราจะต้อง ทำคุณงามความดี และในวันนั้นเช่นเดียวกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอภัยโทษให้ ถึงแม้ว่าเขาจะปล่อยปละละเลยถึงแม้ว่าเขาจะทำความดีบ้างเพียงเล็กน้อย อัลลอฮฺอาจจะเมตตาเขา อัลลอฮฺอาจจะสงสารเขา อัลลอฮฺอาจจะอภัยโทษให้แก่เขา ขึ้นอยู่กับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น วะริดวานุนและก็ความพึงพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกัน ฉะนั้น พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีคุณลักษณะ ในคุณลักษณะพระนามของพระองค์คุณลักษณะหนึ่งที่ เราคุ้นหูกันดีเรารู้จักกันดี คำว่าอัลเราะห์มานอัลเราะฮีม อัลลอฮ์ผู้ทรง เมตตาเสมอ เมตตาทั้งคนที่เป็นมุมินมุสลิมแม้กระทั่งคนที่เป็นกาเฟร แม้กระทั่งสัตว์เลื้อยคลานอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความเมตตาทั้งหมด แต่ในความเป็นสิทธิพิเศษแล้วก็คือคนที่เป็นมุสลิมมุมิน อัลลอฮ์ให้ความเมตตาเป็นพิเศษ และเช่นเดียวกันในวันอาคิเราะห์นู้น อัลลอฮ์อาจจะเมตตาแก่เรา ในบางสิ่งบางอย่างที่เราทำไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ ที่บางสิ่งบางอย่างเราขาดตกบกพร่องไป อัลลอฮ์อาจจะเมตตาถ้าหากว่า คนคนหนึ่งเขา รักษาอิบาดะห์ของเขาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่าง แน่นอนเหลือเกิน ความเมตตาของอัลลอฮ์ก็ยิ่งมีให้กับบ่าวคนนั้น เพราะอันเนื่องมาจากว่า เขาจงรักภักดีต่อพระองค์ เพราะอันเนื่องมาจากว่า เขากลัวพระองค์บนหน้าโลกดุนยา เขากลัวในวันที่เขากลับไปหาอัลลอฮ์แล้วเขาได้รับความ ทุกข์ทรมานได้รับการลงโทษเพราะอันเนื่องมาจากเขากลัว เขาเตรียมตัว ในตอนที่เขามีชีวิตอยู่ เขาสะสมเสบียงคุณงามความดีเอาไว้อย่างดีงามอย่างดีเยี่ยม ให้แก่ตัวของเขาไม่มีการบกพร่องแม้แต่น้อย แต่กับบ่าวอีกคนหนึ่ง ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจาก ความผิดความชั่วเท่านั้นเอง ถ้าว่าวันนี้เราอายุ60และเราทบทวนตัวของเราตั้งแต่อาเกนบาเล็กของเราจนกระทั่ง60ปี ที่เราให้เรามีชีวิตอยู่ ว่าเรา ทำอะไรไปบ้างในช่วงนั้น หรือเราจำอะไรไม่ได้เลยกับสิ่งที่ผ่านมา เราต้องจำได้เพราะอันเนื่องมาจากว่า ความคิดความอ่านของเรายังมีอยู่ สติปัญญาที่เราให้เรายังมีอยู่เรายังไม่ ถึงกับขั้นลืมเลือน หลงลืม เราทบทวนได้ เรา สำรวจได้ ฉะนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกว่า มีชายคนหนึ่งมาหาท่านรอซูล อันนะรอยุลันกอละยารอซูลัลลอฮ์ อายุนนาซิค็อยรุน ชายคนหนึ่งมาหาท่านรอซูลบอกว่าโอ้ท่านรอซูล มนุษย์ประเภทไหนที่เป็นมนุษย์ที่ดีที่สุด กอละนบีก็กล่าวกับชายคนนี้บอกว่า มันตอละอุมรุฮู วะฮัสุนะอามาลุฮู คนที่ดีที่สุดก็คือคนที่อายุของเขายืนยาว มีอายุยืนนาน และการงานของเขาก็ดีพร้อมไปด้วยกับอายุของเขา นี่คือคนที่ดีที่สุด ถ้าว่าวันนี้เรามีอายุ30 60หรือบางคน90นั่นคืออายุ เราย้อนกลับไปดูผลงานของเราว่า เราทำอะไรไปบ้างถ้าหากในช่วงนั้น ที่ผ่านมาเราทำแต่ความดีก็ อยู่ใน คำตอบที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ให้แก่ชายคนนี้ มันตอละอุมรุฮู วะฮัสุนะอามัลุ คนที่ดีคือคนที่อายุยืนยาวและก็การงานของเขาก็ดีด้วย เขารักษาเขาดูแลตัวของเขาอย่างดี ด้วยกับคุณงามความดี ที่อัลเลาะห์ให้ชีวิตแก่เขาให้อายุแก่เขา และชายคนนี้ก็ถามอีกฟะอายุนนาซิชัรรุน และมนุษย์คนใดเป็นมนุษย์ที่เลวที่สุดชั่วที่สุด กอละนบีก็กล่าวบอกว่า มันตอละอุมรุฮู วะซาอามาลุฮู คนที่เลวที่สุดคนที่ชั่วที่สุดก็คือคนที่ อายุของเขายืนยาวเช่นเดียวกันอายุยืน และการงานของเขาก็ มีแต่ความผิดความชั่ว ฉะนั้นสองประเภทนี้คนที่ดีที่สุดกับคนที่เลวที่สุด ที่ชายคนนี้มาถามและรอซูลลอฮ์ก็ตอบแก่ชายคนนี้ ให้ได้เป็นข้อคิดว่า เราจะเลือกเอาประเภทไหน เราจะเลือกเอาข้อสุดท้าย เป็นมนุษย์ที่เลวที่สุดอายุยืน อายุไขที่เราให้มา60 ปีแล้ว70 ปีแล้ว เรายังไม่ได้คิดที่จะทำความดี ให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีแต่ความผิดความชั่ว ในแต่ละวันในแต่ละปี ซึ่งอายุก็เพิ่มขึ้นมากขึ้น จนกระทั่งผลสุดท้ายแล้ว นั่นคือความผิดตลอดชีวิตของเขา กับคนที่ดีที่สุดคนที่ ทำแต่คุณงามความดีระมัดระวังตัวของเขา อยู่ในกรอบของอิสลามอยู่ในกฎกติกาที่อิสลามได้วางเอาไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่าง จนกระทั่ง เขาพอเพียงแล้วเขาพอใจแล้วกับตัวของเขาที่เป็นบ่าวที่ดีให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น หลายๆอย่างที่เรา ใช้ชีวิตกันอยู่บนหน้าโลกดุนยานี้ มันเป็นเพียงให้เราได้คิดให้เราได้ตรึกตรองเท่านั้นเอง ให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่เพื่อเราจะได้ พิจารณาวิเคราะห์ตัวของเราเองและก็สิ่งหลายๆอย่างที่อัลลอฮ์สร้างไว้ให้ กับพวกเราได้เป็นข้อคิด เมื่อเราเห็นมัคลูกอตต่างๆที่อัลลอฮ์สร้างเราจะยิ่ง ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะมนุษย์ไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะไม่มีคนที่ มีอำนาจและเหนือกว่าพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลายๆอย่างที่อยู่บนหน้าโลกดุนยานี้ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำ ทะเลภูเขา ท้องฟ้า สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละ ถ้าหากว่าเราได้ใคร่ครวญเราได้วิเคราะห์พิจารณาว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์สร้าง นี่คือสิ่งที่ ผู้ที่มีอำนาจผู้ที่มีความยิ่งใหญ่ ได้สร้างให้เราได้เห็น ฟ้าที่มันอยู่บนศีรษะของเราเนี่ยมันอยู่ได้อย่างไร มันไม่มีเสาค้ำจุนและอีกหลายๆอย่างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประดับไว้ ในฟากฟ้า ซึ่งมีแต่ความสวยงาม อย่างยิ่ง ให้บ่าวได้ พิจารณาให้บ่าวได้ วิเคราะห์ตรึกตรอง นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างเอาไว้บนหน้าโลกดุนยานี้ ฉะนั้น ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวบอกว่า ฮุลวะตุดดุนยา มุรเราะตุลอาคิเราะห์ ดุนยาเนี่ยคือความ หอมหวานคือความหวานชื่น ซึ่งบางคนก็ได้ลิ้มลองแล้วบางคนก็ได้สัมผัสแล้ว มันจริงเหมือนที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเรา ดุนยามีแต่ความ สนุกสนานมีแต่ความเพลิดเพลิว มีแต่ความ หรูหรามีแต่ความ สิ่งที่ เราได้สัมผัสและเราได้รับความสุข แล้วก็ ความหวานชื่นของดุนยาและเราได้หลงอยู่กับความหอมหวานอยู่กับดุนยา ในวันอาคิเราะห์เราจะเป็นคนที่ ขมขื่น ในอาคิเราะห์ คนที่หลงอยู่กับดุนยา ในวันอาคิเราะห์ก็จะทุกข์ทรมาน ในความ ขมขื่นของเขาที่เขาได้ ปฏิบัติอามานอิบาดะห์ดุนยาน้อยเหลือเกิน ว่ามุรเราะตุดดุนยา ฮุลวะตุลอาคิเราะห์ ถ้าหากว่าวันนี้เราอยู่อย่าง ลำบากอยู่อย่าง ยากแค้นลำเค็ญยิ่งบนหน้าเราดุนยา แต่เราจะไปพบกับความหอมหวานในวันอาคิเราะห์ เราได้รับความ ทุกข์ทรมานหลายๆอย่างที่เรามีชีวิตอยู่บนหน้าเราดุนยานี้ แต่เราอยู่ได้เราอดทนได้ เรายอมรับได้แต่ในวันอาคิเราะห์คือความหอมหวานของเขา ความสดชื่นของเขาที่เขาจะได้รับ เพราะฉะนั้น บ่าวของพระองค์บางคนพยายามที่จะ แสวงหาในดุนยาให้แก่ตัวของเขาเอง แสวงหา สิ่งที่อำนวยความสะดวกให้แก่ตัวของเขาเองจนกระทั่ง เขาไม่รู้เลยในเรื่องของบทบัญญัติของอิสลาม เขาไม่รู้เลยแม้กระทั่ง การละหมาดของเขา เขาไม่รู้เลยแม้กระทั่ง การถือบวชของเขา นั่นคือทุ่มเทชีวิตให้แก่ดุนยาทั้งหมด เหมือนกับที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อินนัลลอฮะตะอาลา ยุบกิดุ กุลอาลิมินบิดดุนยา ยาฮิลินบิลอาคิเราะห์ แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรง โกรธกริ้ว คนที่ รู้เรื่องทุกอย่างในโลกดุนยา เป็นคนที่อาลิมิดดุนยา เชี่ยวชาญทางโลกดุนยา ทางด้านการประดิษฐ์อะไรก็แล้วแต่รู้หมด ในเรื่องของ โลกโซเชียล เขารู้หมดเขาตอบได้ ว่ายาฮิลินฟิลอาวายาฮิลินบิลอาคิเราะห์แต่ในเรื่องของศาสนาแล้วเขาไม่รู้เลย ในเรื่องของบทบัญญัติเขาไม่ทราบเลย และอีกหลายๆอย่างที่ เป็นชีวิตประจำวันของเขาเขาไม่รู้เลย นั่นคือคนที่อัลเลาะห์โกรธเกรี้ยวเขา คนที่อัลเลาะห์ ขับไล่ความเมตตาให้ออกไปจากเขา เมื่อคนหนึ่งคนใดได้รับความโกรธเกรี้ยวแล้วเนี่ย คนคนนั้นจะไม่ได้รับความเมตตาจากพระองค์ ฉะนั้น ขอให้เราเป็น คนที่รู้ทั้งดุนยาและก็รู้ทั้งอาคิเราะห์ เราอย่าเป็นคนหนึ่งที่ทุ่มชีวิตของเราให้แก่ดุนยาอย่างเดียว จนกระทั่งเราไม่รู้แก่ตัวเราเองว่า เราต้องปฏิบัติอะไรบ้าง ให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราอย่าเป็นคนหนึ่งที่อัลลอฮฺโกรธเกรี้ยวเรา เราจงทำให้ตัวของเราเป็นคนที่อัลลอฮฺรักเรา เมื่ออัลลอฮฺรักเราแล้วเนี่ย อัลลอฮฺจะให้มาลาอิกะฮ์รักเราด้วยและให้คนอื่นๆอีกมากมาย รักเราด้วย นั้นไม่ใช่อัลลอฮฺรักอย่างเดียวอัลลอฮฺให้คนอื่นรักเราด้วย ฉะนั้นเราก็ต้องเป็นบ่าวที่ดีของพระองค์ บ่าวผู้ซึ่งที่ ปฏิบัติอามานอิบาดะห์ อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่าง ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญญัติเอาไว้ ได้กำหนดเอาไว้ให้กับพวกเรา ถ้าวันนี้เราปล่อยปละละเลยเราไม่สนใจไม่เอารู้เอาชี้แล้ว เราจะได้รับความผิดหวังเราจะได้รับความโศกเศร้าและเสียใจในวันนั้นวันที่เรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันที่เรากลับไปแล้วเราไม่มีโอกาสที่จะ หวนกลับมาบนดุนยาอีกครั้งหนึ่ง มนุษย์ก็จะบอกกับอัลลอฮ์บอกว่าโอ้อัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ ฉันกลับไปยังดุนยาอีกครั้งหนึ่งเถอะฉันจะ ประกอบคุณงามความดี อย่างมากมาย ถามว่าในตอนนั้นเวลานั้น เราไม่มีโอกาสแล้วเราได้แต่ขอต่อพระองค์ แต่ในขณะนี้เรายังมีโอกาสที่เรา จะประกอบอามานอิบาดะห์ทำคุณงามความดีให้แก่ตัวของเราให้ได้มากที่สุด ทำคุณงามความดี แก่คนอื่นช่วยเหลือคนอื่นให้ได้มากที่สุดสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันเป็นคุณงามความดีต่างๆมากมายที่อิสลามได้ บอกและกำชับให้กับพวกเรา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ อิบาดะห์มุอามาละห์ การทำอิบาดะห์คบค้าสมาคมกับผู้คนทั้งหลายด้วยกับ คุณธรรมและก็ความดี คบค้ากับมนุษย์ สัมพันธ์กับมนุษย์ด้วยกับ จรรยามารยาทที่ดีงามนี่คือคำสอนที่อิสลามได้ สอนและบอกให้กับพวกเราก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ อะกูลุกอลิฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลซัมวัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม